สวัสดีครับแฟนๆชุดขยันนะครับหวยฮานอยประจำวันที่ อ่า สิบสี่นะฮะอันนี้ให้ดูวันที่สิบสามมาก่อนนะครับ ที่สิบสี่นะฮะดูสิบสามก่อนนะครับปึ๊บ ดูผลเมื่อวานนะฮะ ศูนย์หกสามหกหนึ่งครับ วันเลขหกหายไปนะฮะ ก็จะไม่เข้านะครับ สี่หกสามสี่หนึ่งนะอ่าอ่าได้สี่หนึ่งตัวเดียวนะฮะ ห้าศูนย์ห้าหกเจ็ดนะครับ อืมอันนี้ก็ไม่เข้านะครับ สรุปสรุปแล้วเมื่อวาน มีอีกหน่อยนึงนะครับห้าเก้าสี่หน่อยอะไรไม่รู้ เข้าตรงๆตรงนี้นะครับ อาจจะน้อยอะไรสักอย่างออกประมาณสองทุ่มนะฮะ ห้าเก้าสี่พอดีเลย <laughs> แต่เมื่อวานได้แค่ตัวเดียวนะครับเมื่อวานไม่ได้นะ เข้าที่น้อยน้อยปกตินะครับ ถือว่าขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูวันนี้กันนะฮะ ว่าเราจะได้ตัวไหนนะฮะ อันนี้ใช้มือจับกล้องนะครับเนื่องจากขากล้องมีปัญหานะ โอเคได้มาแล้วครับ ได้สองกลุ่มเหมือนเดิมนะครับเก้าแปดนะครับ กลุ่มที่สองนะครับนี่ครับสองสาม สองหก สองศูนย์ สองสี่สองห้า สองหนึ่งนะครับ สามหก สามศูนย์ สามสี่ สามห้าสามหนึ่งนะครับ หกศูนย์ หกสี่ หกห้าหกหนึ่ง สี่ห้าสี่หนึ่งแล้ว ก็ห้าหนึ่งนะครับ ส่วนเด่นวันนี้นะครับนี่ครับ เก้าแล้วก็ห้านะฮะ ปุ๊บ เมื่อยมือแล้วครับเก้าและห้านะดูที่เก้าก่อนเก้าก็มี เก้าแปดนะครับ ส่วนห้านะ สองห้า หกห้านะครับ สี่ห้า แล้วก็ ห้าหนึ่งนะฮะ วันนี้เด่นหน่อยนี่ครับสองสามหกศูนย์ ดูว่า มีไหมสองสามหกศูนย์ครับ สองสามหก ศูนย์นี่ครับ สอง สองสาม กลุ่มนี้น่าสนใจอยู่นะ สองสามหกศูนย์มาหมดเลยนะ นี่นะ สองสามหก เอาโอเคมาดู V shape บ้างครับ สามตัวนะครับ แปดสองสาม แปดสามหก สองสามหก เด่นเก้าและห้านะห้าก็มี สี่ห้าหนึ่งนะครับ สองหกห้า สองหกห้านะครับ เรียกว่าสามสี่ หรือจะสองห้าหนึ่งดี โอเคประมาณนี้แหละครับมันเลขมันจับยากนะครับ เนื่องจากมาได้แบบนี้นะฮะ ทั้งหมดมียี่สิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หายไปไหนตัวหนึ่ง ศูนย์สี่ หายชุดหนึ่งนะฮะ มันจะเป็น ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งนี่นะครับ มันก็จะมี ศูนย์ห้าด้วยนะ นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากคำเตือนไม่เช่นเคยนะฮะตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะครับ ยังไงก็ต้องเลาะขวาอีกทีนะ เก้าห้า สองสามหก สองสามหกศูนย์ สองสามหกศูนย์นี่ระวังไว้นะครับ ผมจะวงให้ดูนะ ความน่าจะเป็นนะครับสองศูนย์สองสามสองหก สามหกสามศูนย์ หกศูนย์นี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนี้นะ น่าสนใจอยู่นะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยววันนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดอะไรไปด้วยนะฮะ สวัสดีครับ